เริ่มค่ะ
ทองคำเป็นสาธุชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ จัดอยู่ในจำพวกโลหะมีค่าอย่างหนึ่ง มนุษย์รู้จักนำทองคำมาทำเครื่องใช้และเครื่องประดับตกแต่งร่างกายมากกว่า ห้าพัน ปีมาแล้ว เพราะทองคำมีสีเหลืองสุก ปลั่งสวยงาม ไม่หมอง ไม่เป็นสนิม และคงทนถาวร ประกอบกับทองคำที่พบมีปริมาณอยู่ไม่มาก จึงยิ่งเป็นสิ่งที่มีค่าสูง ดังนั้น นอกจากจะให้หล่อทำรูป รูปเคารพ เครื่องใช้เครื่องประดับตกแต่งแล้ว ยังนำมาเป็นสื่อกลางสำหรับกำหนดมูลค่าในการซื้อขายแลกเปลี่ยนกับมูลค่าของสิ่งอื่นๆด้วย สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยพระราชประสงค์นำพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ฉบับเฉลิมการเรียนรู้เล่มแปด
อืม